ยอดยุทธพ่อทุกสถาบัน
ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในชีวิตนี้ข้าจะได้เห็นการตอบรับคำสาบานจากฟ้าดินด้วยตาแบบนี้เอาให้หลังจากนี้ข้าต้องตายก็คงไม่เสียดายชีวิตแล้วล่ะ
การตอบรับคำสาบานจากฟ้าดินงั้นหรอคะท่านอาจารย์ นี่มันหมายความว่ายังไงกัน
การตอบรับคำสาบานจากฟ้าดินคือสัญญาณที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่อยู่ในระดับปราณชั้นจักรพรรดิเท่านั้นและจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการสาบานเกิดขึ้น แน่นอนว่าเมื่อสาบานต่อฟ้าดินหรือสวรรค์ไปแล้วหากทำผิดต่อคำสาบานก็จะโดนสวรรค์ลงโทษแบบนี้ถือได้ว่าความแข็งแกร่งของท่านปรมาจารย์ยี่ช่างสุดยอดจริงๆถึงขนาดที่ทำให้ผู้ที่อยู่ในระดับชั้นปราณจักรพรรดิสาบานต่อฟ้าดินได้ ท่านยี่ฮะตอนนี้คำสาบานของข้าได้ถูกยอมรับจากสวงสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอได้โปรดท่านบอกถึงความต้องการของท่านมาเถิดนะไม่ว่าท่านจะประสงค์สิ่งใดข้ายินดีทำให้ทุกอย่างเลยแม้แต่ร่างกายนี้ข้าก็พร้อมพลีเพื่อท่าน <laughs>
ได้ทุกอย่างจริงๆเหรอ
แน่นอนขอรับได้ทุกอย่างที่ท่านต้องการเลย นี่ขออะไรไม่ขอมาขอให้ข้ากลับบ้านเนี่ยนะ <laughs> ข้ารับไม่ได้ ท่านยี่ ข้ารู้ดีว่าท่านเป็นคนที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีมากแค่ไหนแต่ข้าได้สาบานต่อฟ้าดินไปแล้วและฟ้าดินเองก็ตอบรับในคำสาบานของข้าแล้วด้วยเช่นกันข้าขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าบุญคุณในครั้งนี้ข้าจะต้องตอบแทนท่านให้ได้ตราบใดที่ภูผายังคงอยู่สายธารยังคงหลั่งไหลข้าจะกลับมาอีกครั้งแน่
เฮ้ยให้ตายสิ ยิ่งแก่ยิ่งปัญญาอ่อน นี่เขาไม่ได้สนใจคำสาบานแห่งฟ้าดินจากคนคลั่งที่เคยบุกทำลายเมืองทั้งหกเลยสักนิด
นี่แหละท่านปรมาจารย์ยี่ละ
เออจริงด้วยสิ นี่พวกเจ้าสองคนน่ะ
เฮ้ย
ตกลงแล้วพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่กันน่ะ จริงเหรอ นี่เจ้ามาที่นี่เพื่อเอาของขวัญมาให้ข้างั้นเหรอ ใจดีจัง โอ้โห ดูๆไปแล้วเจ้าลูกบอลไฟนี่มันสวยใช่เล่นเลยนะเนี่ย
นี่สมบัติวิเศษของสำนักชิงชานเป็นเพียงแค่ลูกบอลในสายตาของเขาเองเหรอ
ว้าว อุ่นดีจัง ไม่เลวเลยนะเนี่ย แบบนี้เวลาหนาวๆข้าจะได้มีอะไรมาอุ่นช้างน้อยอันหนาวเหน็บของข้าสักทีอะ
นี่สมบัติวิเศษเอาไว้ใช้อุ่นไข่เองเหรอเนี่ยช่างเถอะอย่างน้อยก็ถือว่าท่านปรมาจารย์ยังชอบมันล่ะนะ แต่ว่าทำไมข้าถึงได้รู้สึกน้อยใจอย่างนี้กันล่ะ
นี่พวกเจ้าสองคน แทนคำขอบคุณที่พวกเจ้าเอาของมาให้ข้าแล้ว ข้าขอมอบของให้พวกเจ้าบ้างก่อนแล้วกัน พอดีว่าข้าเพิ่งแต่งนิยายเรื่องใหม่ออกมา พวกเจ้าลองเอาไปอ่านดูสิ กวางขาวล่องนภาในเหมันตการ ถ้าจำไม่ผิดหนังสือพวกนี้คือหนังสือที่ช่วยยกระดับพลังให้กับท่านอาจารย์นี่นา ขอบคุณท่านปรมาจารย์ยี่เป็นอย่างสูง พอดีว่าที่สำนักของเรายังมีเรื่องให้ต้องทำอีกมาก พวกเราขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อทำไมไปพูดอย่างนั้นจะ ขอบคุณท่านปรมาจารย์ยี่ด้วยอาจจะไว้ไว้ไว้
ไปกันเถอะค่ะท่านอาจารย์
อย่าดึงแขนสิ
ใช่แล้วคัมภีร์เล่มนี้ต้องทำให้เราทะลวงผ่านระดับขั้นได้แน่
นี่จูหยุนนี่เจ้าเป็นอะไรของเจ้าไปกันแน่นะ
<laughs> เขียนนิยายมาตั้งหลายปี ดูเหมือนว่านี่จะเป็นแฟนคลับคนแรกของข้าเลยงั้นสินะ <laughs> หัวหน้าครับ เกี้ยวม้ารถคันใหม่ของหัวหน้ามาส่งแล้วครับ นี่ครับ พร้อมให้บริการแล้ว จงฉิง นี่โรงฝึกของพวกเราไม่ได้มีเงินมากถึงขนาดนั้นนะ ที่ข้าอยากจะอัปเกรดก็แค่อยากจะอัปเกรดให้เป็นรถที่ใช้ลาลากเท่านั้น นี่เจ้าเล่นซื้อแลมโบกินี่เลยงั้นเหรอ <laughs> ข้าก็แค่อยากจะให้นายท่านได้ใช้รถที่ดีที่สุดนี่นะ เออหมดกัน เงินที่หามาแทบตาย จนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ช่างเถอะ ไม่แน่ว่าหลังจากที่ข้ากลับมาจากธุระครั้งนี้นะข้าอาจจะกลายเป็นเศรษฐีก็ได้นะ <laughs> เศรษฐีงั้นเหรอ นี่หัวหน้ากำลังจะเดินทางไปที่ไหนกันนะครับ เอาไว้ข้ากลับมาแล้วเจ้าจะรู้เองล่ะนะ สำนักชิงชาน
นี่ข้าเราไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเจ้าโจเจ้าถึงได้เดินออกมาจากสำนักของท่านปรมาจารย์ยี่แบบนั้นแถมอีกอย่างในตอนที่ท่านปรมาจารย์ยี่ยื่นคัมภีร์ให้ข้ากำลังจะปฏิเสธท่านไปแล้วแต่เจ้ากลับรับมาได้หน้าตาเฉยไม่มีความเกรงอกเกรงใจเจ้ารู้บ้างหรือเปล่าว่าภายในคัมภีร์เล่มนี้นะอัดแน่นไปด้วยพลังอันแก่กล้ามากแค่ไหนถึงเจ้ารับมันมาเจ้าก็ไม่มีวันเข้าใจในแก่นแท้ของคัมภีร์เล่มนี้หรอก
ก็ถ้าเกิดว่าท่านอาจารย์ไม่เข้าใจท่านก็ปล่อยมือสิคะข้าจะอ่านเอง ปล่อยนะ ปล่อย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 
เฮ้ยเอามานี่เจ้านั่นแหละปล่อยไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้เจ้ายังบอกกับข้าอยู่เลยไม่ใช่หรือไงว่าเจ้าไม่เชื่อในพลังของท่านปรมาจารย์ยี่นะ
ก็ใครมันจะไปรู้กันเล่าว่าในเมืองแห่งนี้นะจะมีคนที่มีพลังถึงขนาดนี้ซ่อนตัวอยู่นะปล่อยนะ
ต้องให้ใช้กำลัง <coughs> จะบอกอะไรให้นะในครั้งอดีตกาลนานนมมาแล้วที่เมืองเจียงผิงแห่งนี้นะคือสถานที่ที่เหล่าสำนักของเหล่าเซียนใช้เป็นที่ในการฝึกฝนเคล็ดวิชา ถ้าจะให้พูดก็คือที่เมืองนี้นะไม่ใช่เมืองธรรมดาธรรมดาทั่วไปหรอกนะ
ท่านอาจารย์กำลังจะหมายความว่าอะไรกันงั้นหรอคะ
ที่ข้าจะพูดก็คือข้ากำลังคิดว่าท่านปรมาจารย์ยี่นะกำลังจะมีแผนการใหญ่ที่วางเอาไว้อยู่นะสิ
สมาคมการค้าผิงเจียง ในตอนนี้สถานะทางการเงินของเรากำลังย่ำแย่สุดๆแบบฉุดไม่อยู่ ถ้าเกิดว่าในการขายครั้งนี้สำเร็จแล้วล่ะก็ เราก็จะได้ปลดหนี้ปลดสินแล้วกลายเป็นเศรษฐีกับเขาได้บ้างสักที
ท่านยี่เป็นท่านอีกแล้วเหรอครับเนี่ยนายท่านเหมาบอกให้ท่านไปรอที่ห้องรับแขกได้เลยขอรับ
ได้เลย
ทั้งยี่ช่างลืมชากอง ทั้งยี่ข้าได้ลองอ่านนิยายของทั้งรู้แล้วมันช่างสุดยอดจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่โงกุงปะทะฟริกเซอร์นะบอกได้คำเดียวเลยล่ะว่ามันสุขมังจริงๆเลยอ่ะ <laughs>
เอ่อขอโทษนะแต่ว่าข้าไม่เห็นจะจำได้เลยว่าข้าเขียนเรื่องนั้นน่ะ
อาจจะเอ๋ย อ๋อคือว่าข้าทำกังข้างกับเขามามากมายอาจจะมีบ้างที่ข้าหลงหลึงจังสลักกังนะ <laughs> แต่ว่าสมาคมการค้าของพวกเรานะให้ความสำคัญกับผงงานดังอักษรเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้ว <laughs> ว่าเรากลบเกลื่อน
จริงด้วยสินะครั้งก่อนที่พวกเราคุยกันไว้ท่านสัญญากับข้าเอาไว้ว่าท่านจะตีพิมพ์หนังสือของข้าต่อนี่นะ
<laughs> นี่ท่านอยากจะให้ข้าตีพิมพ์เรื่องราวเทพนิยายบ้าๆนั่งอีกแล้วเหรอ <laughs> ข้าว่ามันไม่ค่อยมีความจำเป็นที่ต้องตีพิมพ์ให้เปลืองหมึกเปลืองกระดาษเลยสักนิด
ประธานสมาคมการค้าผิงเจียงเหมาหลิน
ทางนี้ข้าน่ะเป็นประธานสมาคมการค้าผิงเจียงที่ด้านล่างสมาคมการค้านี่นะล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยของงานที่ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อรอให้ข้าจ่ายค่าแรงพวกเขาอยู่ทุกวันท่านช่วยบอกข้ามาทีสิว่าทำไมข้าถึงต้องตีพิมพ์นิยายเรื่องที่มันขายไม่ได้แบบนั้นด้วยนะ แค่คิดข้าก็ปวดหัวแล้วเจ้าว่าข้าพูดถูกไหมล่ะ <laughs> ข้าน่ะเป็นคงต้องไปตรงมาอาจจะดูปากหมาไปสักหน่อยขอท่านอย่าได้ถือสาข้าเลยนะ เอาอย่างนี้ลีไหมเอาเป็นว่าข้าจะจ่ายเงินให้ท่านจำนวนหนึ่งแต่ว่านิยายของท่านพวกนี้นะท่านลองเอาไปเสนอกับสมาคมการค้าแห่งอื่นจะดีกว่านะ จริงอยู่ที่ครั้งหนึ่งท่านเคยช่วยชีวิตข้าเอาไว้เพราะงั้นเลี้ยวข้าเองก็จะขอช่วยท่านเท่าที่ข้าจะช่วยไหวละกันนะ
ไม่ต้องหรอกนะ
โอ้นี่ท่านจะกลับแล้วอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นข้าขอส่งท่านเพียงเท่านี้เอาไว้คราวหน้าเราค่อยมาคุยธุรกิจกันใหม่นะ หนังสือของเจ้ามันเป็นอะไรไปไม่ได้มากไปกว่าขยะเท่านั้นแหละ
ท่านพ่อคนเมื่อกี้เป็นใครกันงั้นเหรอคะ
อ้าวหยงเอ๋อเจ้ามาทำอะไรที่นี่กันอ่ะลูก
แหมท่านพ่อท่านพ่อจะไม่ได้รู้ไงคะว่าท่านจะแนะนำให้ข้ารู้จักกับคนแต่งหนังสือเรื่องความฝันในหอแดงน่ะว่าแต่ตอนนี้เขามาที่นี่บ้างแล้วหรือยังใช่คนเมื่อกี้หรือเปล่านะ
นี่วันแล้ววันเล่าหยงเอ๋อเอาแต่เสพติดหนังสือพวกนี้จงข้าเริ่มจะกลัวแล้วว่านางจะเอาแต่อ่านหนังสือไร้สาระจะไม่เป็นอังเรียนรู้การทำธุรกิจ เสียใจด้วยนะลูกรักแต่พ่อคงต้องบอกกับเจ้าว่าคงคงนั่งนะจะไม่ตีพิมพ์กับสมาคมการค้าของเราอีกแล้ว
ทำไมกันล่ะไม่ใช่ว่าหนังสือเรื่องความฝันในหอแดงของเขานะ่ะทำเงินให้กับสมาคมการค้าของเราตั้งมากมายไม่ใช่หรอคะ
นี่นี่แน่ฉีกเลยเจ้าจะไปสนใจมันทำไมกันเจ้านั่นนะมันเป็นแค่เพียงชาวนาจงจงของหนึ่งเท่านั้นถ้าเกิดตอนนั้นมันไม่มาช่วยพ่อเอาไว้ป่านนี้หนังสือของมันคงไม่ไล่ตีพิมพ์หรอกนะ แถมนอกจากนี้ไอ้หนังสือบ้าบออะไรของมันเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ฟังเฟืองในร้านค้าของเราเท่านั้นต่อให้ไม่มีหนังสือของมันสมาคมการค้าของเราก็ยังได้กำไรจากของชิ้นอื่นอยู่ดีเจ้านั่นแหละที่เลิกบ้าหนังสือไร้สาระแล้วหันมาตั้งใจเรียนรู้ธุรกิจของบางเราไล่สักที
คำก็ทำธุรกิจสองคำก็ทำธุรกิจข้าน่ะรู้ดีว่าท่านอยากให้ข้ารับกิจการต่อจากท่านมากแค่ไหนแต่ท่านเคยสนใจความรู้สึกของข้าบ้างไหมว่าข้าอยากจะทำมันน่ะหรือต่อให้ข้ารับช่วงต่อจากกิจการของท่านก็จริงหนังสือพวกนี้น่ะมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อการเรียนของข้าสักหน่อย
นี่หุบปากไม่ต้องพูดแล้วใครก็ไล่เอาตัวนางออกไป ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องแข่งขันกับสมาคมการค้าเป่าเฟิงเอาประวัติการเดินบัญชีของสมาคมการค้าเป่าเฟิงย้อนหลังสามวันไปให้นางคักให้หมดถ้าเกิดว่านางคักไม่ไล่แล้วแล้วก็อย่าให้นางได้ออกมาจากห้องเล็กขาด
ท่านพ่อท่านจะทำแบบนี้กับข้าไม่ได้นะ เฮ้ยชีวิตหนอชีวิตไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ไม่เคยง่ายเลยจริงๆฮะท่านปรมาจารย์ยี่อ้าวนั่นมันพ่อค้าคนนั้นนี่นาทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะเหรอพวกเธอ อย่างนี้นี่เองเป็นเพราะว่าหนังสือของท่านโดนสมาคมการค้าผิงเจียงปฏิเสธการตีพิมพ์มางั้นสินะคะ ไม่คิดมาก่อนเลยจริงๆว่านวนิยายที่เป็นที่นิยมหลายเรื่องในเมืองเจียงผิงแห่งนี้จะเป็นท่านเองที่แต่งขึ้นน่ะ โชคดีจริงๆที่พวกเรามาเจอท่าน ท่านอาจารย์เอ้ยไม่ใช่ท่านลุงน่ะบอกให้ข้านำตะกร้าผลไม้พวกนี้มาฝากท่านพอดีจริงด้วยสิพอพูดถึงเรื่องนิยายแล้วไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ท่านพี่เคยบอกกับข้าว่าท่านชอบนิยายมากเลยไม่ใช่หรอแถมนอกจากนี้ท่านยังอุ๊ยลืมลืมตัว เฮ้แถมนอกจากนี้ยังอะไรเหรอ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ นี่เนี่ยหยิกกีไปทีนึงอ้าเจ็บนะเจ็บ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 มาหยิกข้าทำไมกันน่ะข้าไม่พูดหรอกว่าท่านพี่น่ะเทิดทูนผลงานของเขามากแค่ไหนกันน่ะ
แม่จ๋ามันแปลงร่างอีกแล้ว
เอ่อเรื่องผลไม้นี่น่ะเชิญรับไว้ไม่ต้องเกรงใจได้เลยนะคะกินเยอะๆเลยนะ <laughs> ไม่คิดเลยว่าท่านปรมาจารย์ยี่กับคนแต่งนิยายพวกนั้นจะเป็นคนคนเดียวกัน ทำไมกันนะ ทำไมเวลาที่ข้าเห็นเขา หัวใจของข้าถึงได้รู้สึกนุ่มฟูแปลกๆ
หามองอะไรของเจ้านะมีอะไรหรือเปล่า
ฮิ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 ข้ารู้ข้าเห็นนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็เห็นทีจะต้องช่วยศิษย์พี่สักหน่อยแล้ว นี่ท่านพี่ยี่เรื่องตีพิมพ์หนังสือนั่นน่ะให้ข้าจัดการเองเพราะงั้นแล้วไว้ใจข้าได้เลย
จริงเหรอนี่เจ้าสามารถตีพิมพ์หนังสือได้ด้วยเหรอ
แน่นอนท่านพ่อของข้าน่ะมีศักดิ์เป็นถึงประธานสมาคมการค้าเป่าเฟิงเชียวนะเรื่องตีพิมพ์หนังสือนี่น่ะแค่ไม่กี่นาทีก็ผ่านสบายหายห่วงแน่นอนทำได้ดีมากศิษย์น้องท่านปรมาจารย์ยี่น่ะเป็นผู้ที่มีฝีมือมากและตลอดเวลาที่ผ่านมาเขามักจะปกปิดตัวตนอยู่เสมอว่าเขาเป็นใคร นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องตกทุกข์ได้ยากถึงเพียงนี้แต่ว่าข้ามีข้อแม้อีกข้อหนึ่งนั่นก็คือ ท่านต้องจูบกับศิษย์พี่เซี่ยของข้าก่อน แล้วหลังจากนั้นข้าก็จะตีพิมพ์หนังสือให้กับท่าน